บ้านแอลบ้านแอล นี่เดี๋ยวพาคนใต้เปิดวะ เขาบอกว่าคนใต้ใจจริงเหรอวะนี่เราจะมาพิสูจน์กันนะฮะคนดูเอ้าไปหลังมาเพื่อน จะน็อก
โอ้ โห ว้าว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 โอ้โหหมุนหมุนตัวละนิด อืม อืมอืมอืมวิ่ง
อุ้ยดึง
เขามาเป็นแพร่เหรออ่ะ
อุ้ยได้ก้อนไป
เป็นไรอ่ะ
เลยเพื่อน
สวัสดีครับสุดหล่อ
เต็มมาเลยวะ
สวัสดีครับสุดหล่อ
เสียงแม่ง สวัสดีครับสุดหล่อ
วันนี้นี่ใครหรอครับเชิญมา
เสียงแบบไม่มีแรงมากเลย
ไม่เป็นไรครับสุดหล่อ
เอานี่ stream อยู่ไหมครับ
ไม่ได้ stream ครับ
โอ้ขอจะสวัสดีคนดูสองคนนะ
ฮะ
สวัสดีคนดูสอง
คนดูกี่คนวะ
สองคน
ถ้าดิมพี่ได้เดี๋ยวเราไปเลย
สวัสดีคนดูสองคนด้วยนะครับ
โอเคคุณดูวันนี้เราก็มาแบบ
วันนี้เราจะมาสอนรีแรงกันนะครับทุกคน
เขาเชิญมานะเขาเชิญมาผมก็ไม่รู้ใครเหมือนกัน
เต้นไปนะ
เขาเชิญมาจะให้เขาแบกนะครับผม
เฮ้ยแต่กูเต้นเข้าบน
แบกผมได้ไหมเนี่ย
สู้สมรภูมิเอา
ผมไม่ได้เล่น
แบกตัวเอง
ตัวรอด
นานเนี่ย
ยังไม่รอด
สู้อย่างมีสไตล์
บอกว่าคุณ คุณโดดเลยคุณโดดเลยผมไม่รู้จะโดดไหนเนี่ยไม่ได้เล่นนานเหลือจัดเลย เอ้าจะโยนมาให้ผมทำไมเนี่ย เห็นตัวด้านหน้าไหมน่ะ นั่นแหละ ตีเราจะโดนตีมันเก็บ
มันได้ปืนคนเราแน่
นั่นขาล่ม
เอามึงและมึง ไม่ทำอะไรเลย
เรียบร้อยตาย
ปืน ใครอยู่กันในบ้านนี่ตายเรียบร้อย ต่อยวัวพี่ต่อยวัวโอ้ยด้วยพี่ เดี๋ยวกูต่อยวัว
เฮ้ยอันเดียวเองเอา
มันน็อกมันน็อกมันน็อก
มา
กูกาวัวนี่ยังกาวัวไปถึงมันไม่ตายวะ
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง ไปไหนอีกอะ
เอาปล่อย
มันอยู่ไหนอีกอะ
ไม่อยู่อยู่ข้างบน
เฮ้ยก็เอ็มมาอร่อยเอ้ยไม่ใช่หรือ
โอ้ยไอ้นี่คนใต้เหรอคนใต้เหรอ
ได้ ใช่ใช่ใช่ทำไม
อ๋อไอ้คนใต้จังหวัดอะไรครับจังหวัดอะไรได้อยู่ด้วยกันวะ
เองไม่
เฮ้ยดีเดียวมากเฮ้ย
นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชโคราชเหรอ
นครศรีธรรมราช
อ๋อโอเคโอเคนครศรีธรรมราช
ไม่เคยเจอนาซี
แล้วโคราชชื่อเต็มมันอ่านว่าอะไรอะเขาเรียกว่าอะไรอะ
ขอได้
อ๋อนครราชสีมา กับนครศรีธรรมราชโอเคโอเคโอเคผมรู้แล้ว
ไม่เคยเจอนาซีนะ
และ
นี่
คนใต้เขาต้มกินกันไหมเนี่ย
แล้วนี่เป็นคนไทยไหม
ฮะ
เป็นคนไทยไหม
คนไทยครับคนไทยครึ่งครึ่งเมกาครึ่งเมกา
โอ้ยังไม่รู้จังหวัดเนาะ
ฮะ
อ๋อ มีกามีเมืองอะไรบ้างอ่ะ
อ๋อมีกรุงเทพ มีหนองเมือด
โอ้ มีจังหวัดอะไรมั่งอ่ะ
อ๋อกรุงเทพเขาไม่เรียกจังหวัดนะเขาจะเรียกเมืองกันนะครับ
ที่มีกา อ๋อแล้วเห็นมีเมืองกรุงเทพด้วยไปอยู่ที่นั่นได้ไงมา
อ๋อครับ
เขาแสดงว่าไปอยู่อเมริกาเนี่ย
ใช่ใช่เอาแล้วคนใต้เขาใช้สูตรไหนต้มกันครับอันนี้รู้กันไหม
โอ้ อ๋อสูตรไหนอ่ะสูตร ฝาแดงครับบางทีก็ส่วนมาก
โอ้ฝาแดง
เมื่อก่อนชาแต่ตอนนี้เขาขึ้นฝาแดง
อ๋อฝาแดงฝาแดงตอนโดนตำรวจจับนี้ยังไม่ถูกกฎหมายเลย
อ๋อ ก็หยบกินไงแบบว่าซ่อนๆแอบแอบกินไงใครจะบ้าไปนั่งกินกับตำรวจล่ะ
อ๋อโอเคโอเคแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมส่งคลิปนี้ให้ตำรวจดู
อ่ะแน่ ไม่ได้แดกหรอก อือหือ
เยี่ยมเลย
ตรงนี้มีซองควงใครยอมอ่ะ
ผมครับแมว
มึงก็ไม่ต้องเอา
เอ้าผมเห็นคนอื่นเขาเงียบกันนะเห็นคุยอะไรคุยกันก็สองคนเนี่ย
เนี่ยเป็นบ้าไง
ใครใครเป็นใครบ้า
เราบ้าเขาใบ้
อ๋อเขาใบ้เขาใบ้เอ้าคนใต้เขาเรียกว่าบ้าเท่ากับใบ้เหรอ
ไอ้ไอ้พวกเนี้ยมันใบ้มันไม่พูดแต่เรามันบ้าพูดอยู่ได้
อ๋อ
การุณ
เอาไปสองเฉียบ
เยี่ยมเลย
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งทั้งสองนิ้วโป้งเอาไปเลย
โอ้ เออมันคืออะไรอะสองนิ้วโป้อะไรวะเห็นมันฮิตกันเนี่ยผมตามกระแสไม่ทันเลยเนี่ย
เนี่ยขี้แมว
ไม่อะมันแปลว่าอะไรที่แค่อะไรแหม่มแหม่ม
เนี่ยฉี่แม่ม
ไม่รู้อ่ะ
ไปยัดแม่
อ๋อ
งงอะสิไม่เคยเจอราศีท่า
เอาแล้วเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์สองอยู่ด้วยกันเหรอ
เบอร์สองกับเบอร์สามเหรอ
ไม่ไม่ ทุกคนเนี่ยคุณเนี่ยเบอร์สองกับเบอร์สามเบอร์สี่เนี่ยอยู่ด้วยกันเหรอ
ไม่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  อยู่คนละบ้าน
แต่อยู่จังหวัดด้วยกันใช่ปะ
ใช่ใช่อยู่คนละบ้านกัน
อ๋อคนละบ้าน แล้วคนใต้เขาพูดอีสานได้ปะ
ว่าซิว่าวิซิว่าอีหยังอะ
โอ้ยได้ทุกภาษาเลยนี่ภาษาเหนือ
อ๋อเป็นลูกครึ่ง
อ๋อลูกครึ่งลูกครึ่งอะไรอะ
อีสานใต้
อ๋ออีสานใต้แล้วเหนือได้ปะ
อะไรเจ้าเหรอแป้งข้าวเจ้ามอ
สกัมบอสกัมบอ
เสียงอะไรอ่ะ สกรัมบ่ต่อยกูเปล่า
เฮ้ยตรงผมมีคน ตึงตึง RUK ผมเจอ RUK
เอ้ยนี่ใครเอาเก็บเสียงมา คอม คอมคอมหมดฤทธิ์
ผมเจอ RUK กับบาวันเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรเหรอ
น็อกสองน็อกสองไม่เป็นไร ผมไหวผมไหวคนเดียวพอคนเดียวพอ เสาไฟฟ้า
เออพวกมึงปล่อยปล่อยปล่อยเดี๋ยวไม่งั้นถ้าตายเดี๋ยวพี่ชุบเอง
โอ้ย
พวกมึง มึงไม่ต้องช่วยยิงยิง
น้ำใจคนตายนี่คนตายน้ำใจคนตาย
เออ
น้ำใจคนตายคนตาย
ว่าเป็นอเมริกา
ผมลูกครึ่งอเมริกาเนี่ย hello hello name is ณเดชน์
อ๋อณเดชน์
แมนแมนแมนแล้วแมนแล้ว ขำว่ะ มันอายนะมันอายนะ นี่เราจะไปไหนกันต่อเนี่ย
ไปข้างหน้าวิ่งวิ่ง
โอเคโอเคโอเค นำเลยนำเลยนำเลยนำทับเลย นครศรีธรรมราช กับนครศรีราชธรรมราชอะไรนะผมลืม
ดูตรงนี้ไม่ใช่คนไทย
ผมลูกครึ่ง ลูกครึ่งอเมริกา ผมก็บอกอยู่
เออ มันเป็นลูกครึ่ง
ใช่ใช่ใช่ ผมลูกครึ่งอเมริกา
ไม่ใช่ลูกครึ่งภาคอีสานนะครึ่งพ่อครึ่งแม่
คนใต้เขาฮิตอะไรกันนะช่วงเนี้ย
กินอะไรอ่ะรู้ว่า ชา
ไม่รู้ว่า ใต้ร้อนปะใต้ร้อนปะ
ไม่ร้อน
น้ำท่วมปะน้ำท่วมปะ
ชื้น ไม่ท่วม
ไม่ท่วมโอเค ฝนตก
ถ้าท่วมป่านนี้กูไม่นั่งเล่นเกม
อ๋อ
ฮัลโหล
ฮะ เฮ้ยมีตัวชุบกัน
ข้างหน้ามีตัว เออ
เอาวะถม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  ว่าพาคนใต้เปิดวะ เฮ้ยเอาเรื่อง เฮ้ย ยิงไหนกันนะอะไรไง
ดาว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 
จะน็อกจะน็อกจะน็อกเปิดจุดอะ น้องน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ข่มขืนมัน เย็ดแม่ลาดของแม่งโคตรเร็ว
เขาบอกว่าคนใต้ เข้าใจอันนี้จริงไหมครับ
คนใต้อะไรนะ
ใจแบบใจถึงอะ จริงไหมครับ
เดี๋ยวถึงจริงครับ
ใจถึงจริงเหรอครับ
แล้วอยากจะลอง
เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาครับไม่เอาผมเป็นคนเงียบ ผมไม่ค่อยมีเรื่องกับใคร
อ๋อเหรอ
อันนี้มีกลุ่มมีแก๊งกันยังครับ
มีครับ
อ๋อ แล้วใจกันกี่คนเนี่ย และ
อะไรนะ
กลุ่มคุณอะกลุ่มนายอะใจกันกี่คนเนี่ย
โอ้ถึงทุกคน
ใช่เหรอมันไม่ใช่แบบเปิดแล้ววิ่งนะอันนี้ไม่เอานะเสียความเป็นใต้นะ
อ๋อนี่เด็กรุ่นนี้นี่ถ้าไปอยู่ในยุคบางระจันนะไม่แตกหรอก
<laughs> อุ้ยเอาเรื่อง
บางโลก
ผมไม่เคยไปใต้ไปใต้มันอยู่ด้านไหนของโลกอะ
แอฟริกาใต้มั้ง
<laughs> เฮ้ยนายบ้านแอลบ้านแอล นี่เดี๋ยวพาคนใต้เปิดว่ะ มากับเบอร์สามด้วยนายตามเรามานาย สองคนสองคนสองสอง นี่ เขาบอกว่าคนใต้ใจจริงเหรอวะนี่เราจะมาพิสูจน์กันนะฮะคนดูเอ้า
ไป
ไปหลังมาเพื่อน มันน็อก
โอ้โห ว้าวว้าวว้าวโอ้โหหมุนตัวละนิด อืม อืมอืมอืมวิ่ง เอา แล้วไม่ช่วยน้องว่ะ
ใจเย็นเพื่อน
สวัสดีคนดู TikTok ด้วยนะครับ
บอกคนใต้ใจถึงอะคนใต้
นี่ เฮ้ย
ด้านล่างด้านล่างเพื่อน
โอ้ กำลังยิงอยู่โอ้แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วโอ้ดาวสองแล้วโอ้จังหวะนี้นะครับโอ้ยิงหัวแตกแล้ว หมดตีแล้วเข้าเลย
แตกหนึ่ง อุ้ยโดนกระโดดยิงอะเพื่อน มาดาละมาดาละ โดนหัวโดนหัว เอาเบอร์สองไปไหนอะ เอา ตายแล้วคนดู เอาเรื่องวะ ไปแล้วคนใต้คนตายไปแล้ว จังหวะนี้คนตายไปแล้วตอนนี้มันก็บวกกันนะคนดูให้มันบวกไว้ก่อน
พี่จะตีเหรอพี่
ไม่ได้ stream ครับไม่ได้ stream
เอา แต่พี่จะตีตอนไหน
ผมเลิกแล้วผมเลิก stream แล้วครับผมไม่ได้ stream แล้ว
อ๋อครับ
แล้วเบอร์สองไปไหนเนี่ยเพื่อนเบอร์สาม
พี่ผม โกเจ็บอยู่
ฮะ ตัวเปิดผมตายคนแรกเลยเนี่ยอะไร จบเลย
มาแล้ว
ยิงเฮียอะไรมันบั๊กอ่ะ
เออยิงเน้นกัน
มันบั๊กอ่ะเพื่อนเพื่อนแบบขึ้นเลือดสีแดงอ่ะเป็นเลือด
อ๋อ
มาเนอะ
อืมไอ เฮียมาหนึ่ง
ฮะ
เมื่อกี้มันบั๊กเข้ามา
อะไรนะ
เลี่ยนเลยตังยิงพวกลิ้น
ไอ
นี่ไปจุบพอดีตึ้งเอ้ยกำลัง
โอ้ย โอ้โห
เอาไป
จบเลย
ว้าว
ตายแล้ว
ตายแล้ว
โอเคอันนี้เราจะมาดู
พระเอกมาจนได้
คนตายคนตายคนตายเล่นกันนะครับผมคนตาย
พระเอกมาจนได้
เอาแล้วคนตายสวัสดีเขาพูดกันยังไงอะ
วัดดี
อ๋อ
วัดวัด
หวัดดีหวัดดีอันนี้
เพื่อนเพื่อนตรงนี้มีตัวเพื่อนไอตาปอนสายเหลือง
หวัดดีหวัดดี ตายแล้ว คนเยอะมากเลย
ไปฟันหน้าเลย
เฮ้ย
คือใครวะ
โอเพนกอล์ฟมาจังหวะนี้ยังไงอะอุ้ยน็อกหนึ่งนะฮะเอาเรื่องนะฮะ
ข้างบนก็ บนเนี่ย ข้างบนบีมกำลังกันกำลังกันนี่
ตายแล้ว เพื่อนเพื่อนแชมป์เลย <laughs> มีคนตายแล้วนะฮะคนตาย
สงสารกูมั่ง
เอาเดี๋ยวนะเพื่อน
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
มีตัวอยู่ข้างๆเนี่ยในรั้ว หลังรั้ว เอาแล้ว อุ้ยอู้ อะ
ฮะ ฮะ ยิงได้ไง
โหดโหดไม่เป็นไรไม่โหดเดี๋ยวโหดแล้วโหดแล้วไม่เป็นไรโหดแล้วโหดแล้ว
รีดจังไงพี่
เอาเรื่องเอาเรื่อง เสียใจว่าไม่ได้พาคนใต้พาแชมป์เสียใจเนี่ยเสียใจจริง
โอ้บวกหนึ่งก็เย่
ใช่
ถึงจะเป็นตัวปลอมก็ตาม
เสียใจนะไม่ได้พาแชมป์เลยไม่ได้พาคนใต้แชมป์เลย และภาษาใต้แบบ bye bye แบบขอบคุณครับอ่ะเขาพูดว่าอะไรอ่ะเขาพูดว่าอะไรขอบคุณครับ bye bye อย่างเงี้ย
ไปอ่ะ
ฮะ
ไปแล้ว
เอาไปและถ้าผมจะให้แบบนายพูดเนี้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์อย่างเงี้ย
บีม
พูดให้หน่อยได้ไหมครับ
ทำไม
พูดให้ผมเลย จะได้แบบ
ขอบคุณมากเลย
คนแบบคนใต้แท้คนใต้แท้ เออ
ขอบคุณครับที่มาติดตามเอ้ยพี่ไม่โอนจัดไป
เอ้ยเอาเกือบได้แล้วเอาหน่อย
อะไรวะ ขอบคุณที่มาติดตามหรือว่ายังไงเนี่ย งง กูงง กูเปิดไปก่อนนะเปิด
ขอบคุณแบบที่มารับชมกันด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์
สวัสดีคนดูสองคนนะครับ
ฮะ
สวัสดีคนดูสองคนด้วยนะครับ
พี่เอาแบบคำคมสักหนึ่งคำคมดิเสือที่เงียบเหงาอะไรนะ
อ๋อ อะไรวะจงเป็นเสือที่เงียบเหงาดีกว่าเป็นหมาที่เห่าหอนฝากไว้ให้คลิปนะครับ
<laughs> โอเคพี่เดี๋ยวผมก็ขอลาก่อนไปแค่นี้นะครับผมมาเล่นแบบเฉยๆครับผมแก้เหงาเฉยๆไงผมไม่รู้ว่าเป็นคนใต้ด้วย
กูเป็นคนไทย
เอาคนไทยโอเคโอเคครับผมโอเคแค่นี้บ๊ายบาย
ขอบคุณที่มาติดตามนะครับผมไปแล้วบ๊ายบายไปเจอกันไหมนะไอ้พวกเปรต
โอเค โอเคครับโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายฮะสวัสดีคนใต้นะฮะสามคนนะฮะสามคนไหมเนี่ยคนใต้สามคนไหมเนี่ย
สองคนครับ
เอาสองคนสองคนโอเคแค่นี้นะพี่
เออ
โอเคคลิปนี้ก็แบบก็ พาคนใต้เปิดนะครับผมเปิดในเกมนะไม่ใช่เปิดชีวิตจริงเด้อ <laughs> โอเคก็คลิปนี้ก็แบบ ขำๆนะครับผมโอเคแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ขอลาก่อนไปแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ See you again.